Hey, Benz, ค่ะกับดีนคะค่ะสวัสดีค่ะ,สว,ส,คะสวัสดีครับพอดีผมมาส่งของนะครับจากหม่อมหลวงสมานันครับอ๋อค่ะเอ่อให้ผมขึ้นไปส่งที่ชั้นไหนดีครับเอเดี๋ยวลงไปนะคะวางไว้ข้างล่างได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ของทีคุณสามสั่งมาแล้วค่ะกลับกันหมดแล้วใช่ไหมค่ะนี่มันเด็กมากแล้วนะคะแล้วทำไมคุณสามถึงสั่งอะไรมาเยอะแยะคะ กมากินกับตัวไงกินกับม่อนอือ ขนมทำไมต้องจุดเทียนด้วยคะก็สร้างบรรยากาศไงตัวจะได้หายงอนเราโหคุณสามมองม่อนเป็นเด็กขนาดนั้นเลยเหรอคะได้เอาขนมมางา้อ กินไว้จังสงสัยสั้นไป Mm hmm. Thank you. อันนี้คือเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเราดูในเว็บหนังเขาก็ทำกันประมาณนี้นะคุณสามไม่ได้ทำอะไรผิดคะ่ะมันแค่ตกใจนิดหน่อยเราขอโทษที่ทำให้ตกใจแล้วก็ขอโทษเรื่องที่ไม่พูดตรงๆด้วย เริ่มแบบอะไรสักอย่างอะมอนห้ามหนีนะทำได้ไหมคุณสามลองทำอีกทีได้ไหมคะ สงสยัยคราวนี้น่าจะต้องใกล้กว่านี้แล้วมัง้ง เวลายิ่งเธอละวเวียนหมุนไปข้างในหัวใจก็หมุนตาเธอเปลี่ยนความมืดดำในใจของฉันคนนี้ คือการจบกตัวอยากให้เราพูดตรงๆกับตัวถึงมันจะยากสำหรับเราแต่เราจะพยายามนะค่ะเราอยากให้ตัวรู้นะว่าตัวพิเศษกว่าคนอื่นคนสามยอมพูดตรงๆกับมอนมอนรู้สึกพิเศษขึ้นมาแล้วคะ่ะหายงอนแล้วนะ แล้วนอกจากจูมีอะไรอย่างอื่นไหมคะมีเราขอทำนะ เป็นความดันเหรอคะแต่อากาศก็ไม่ร้อนนะคะอากาศปกติแต่เราร้อนเราไม่เคยอ มันก็เลยตื่นเต้นพอมีอารมณ์แล้วมันร้อนนายหนูจังค่ะม่อนอยางรู้จังเลยว่าคู่อื่นเขาเป็นแบบนี้บ้างไหมเอาไม่ได้เรื่องเลย <c oughs> เราพูดตรงๆแล้วม่อนชมเราหน่อยชมอะไรล่ะคะวันนี้คุณสามทำภารกิจล่ลมนะ กู้สึกว่าม่อนให้คุณสามพยายามทุกอย่างเลยไว้เรามาศึกษาด้วยกันนะคะอืคุณสามเนี่ยหยุดเลยค่ะอยู่นิ่งๆ คกก้เพื่อนรักทำอะไรอยู่อ่ะนอนหรือยังช่วยอะไรเพื่อนหน่อยได้ไหม,อ,มอ้อนสักขนาดนี้เนี่ยเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนแล้วปะว่าแต่ใจช่วยอะไรคะคุณเพื่อนเวลามีอะไรกันมันเริ่มยังไงวะเฮ้ยเออแกฟังฉันนะอย่างแรกเลยนะสิ่งที่แกต้องทำก็คือ ฮัลโหลยูกี้ฮัลโหลคุณสามคะคุณสามคุณสามอืมฮัลโหลดิมาคุณสามคะเช้าแล้วคะ่ะเช้าแล้ว เมืม่อคืนเมื่อคืนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะอืมเราคุยกับตี้กันเราเผลอหลับเลยอ่ะมันก็คุยกับยูกิและเผลอหลับเหมือนกันอืมก็แสดงว่าเมาื่อคืนไม่ได้เกิดอะไรขึ้น มันทำอะไรวะเออฮัลโหลค่ะ <OK> พี <trips> ่พรเอาเข้ามาได้เลยค่ะขอบคุณนะคะเปิดดูสิ คือน้ำแห่งสวรรค์จ้ะรับรองนะจิบนิดเดียวได้ขึ้นสวรรค์ทั้งคืนนี่มันเล่านะคะอแกต้องการจะสื่ออะไรวะคือแกสองคนทำไมถึงเข้าใจอะไรยากจังพองิ๊งๆฉันถึงต้องบุกมาสอนแกถึงบ้าน แกรู้ไหมว่าฉันเนี่ยลำบากแค่ไหนฉันต้องอุ้มท้องเนี่ยเพื่อไปซื้อเหล้ามาให้พวกแกแล้วบางร้านเนี่ยเขาก็ไม่ขายด้วยนะเพราะเขาคิดว่าฉันน่ะจะซื้อไปกินเพื่อให้ลูกแท้งแล้วอันนี้คือซื้อมาบำรุงฉันกับมอนเหรอโอ๊ยอมอมมันไม่ใช่คือกูอะ่ะให้มึงกินก่อนเริ่มภารกิจจะ้ะมันเป็นเทคนิคในการปิดจ็อบมึงเข้าใจไหมฮะ งั้นกูจะอธิบายให้มึงแบบเห็นภาพง่ายๆแล้วกันนะพอคนเราเนี่ยมันเมาเหล้าแล้วมันก็จะกล้าทําในสิ่งที่แบบไม่กล้าทําอ่ะเข้าใจปะแล้วเนี่ยกูรับประกันความสําเร็จเลยนะนี่ไงได้ลูกมาแล้วคือก่อนกูจะได้ลูกมากูต้องทําอะไระโอ๊ยไม่ต้องงงค่ะเลิกงง คือมึง ah, อ่ะทำตามที hmm? uh ่กูบอกก็พอแล้วถ้าคืนนี้มันยังไม่สำเร็จอีกอ่ะพรุ่งนี้กูจะมาช่วยมึงกำกับทุกท่วงท่าทุกลีลาเลยเข้าใจไหมเข้าใจเถอะค่ะ p l e a s งั้นกูกลับละพี่กลับก่อนนะเออ มกูขอดูเล็บมงมน่อยเออคืนนี้ก่อนทำภารากิจอะมึงไปเอาเล็บออกก่อนนะแล้วก็ของมันด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะจิบเข้าใจเนาะ กูรักซาเพื่อนไปม่อนคะแปลเล็บออกกันค่ะ ไปแล้วนะคะฮัลโหลจิมฉันเอาเล็บออกแล้วนะ